วัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง belleiki นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถคันนี้นะครับผมแอะเห็นแค่ภายนอกอย่าเพิ่งตัดสินนะครับเดี๋ยวไปดูภายใน
เตอร์ใหญ่
แต่ทุกคนครับขอโทษนิดหนึ่ง คุณลองมองจากสเตอร์ด้านหน้าฮะเหลือบมานิดนึง อีเลื่อมมาก เลื่อมใสเลยอ่ะครับผมสวัสดีน้องเอิร์ธด้วยครับนี่เจ้าเก่าเลย
ครับสวัสดีครับพี่ ครับ
คนที่ว่าเคยเล่าประสบการณ์ในการล้มรถให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสายซิ่งทุกคนเนาะให้เป็นแบบว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันแบบว่าจะได้ไม่ต้องไปห้าวตามน้องเอิร์ธ
อ่า ใช่ครับพี่ ครับ <laughs>
<laughs> เฮ้ยวันนี้ผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีน้องได้ไปแบบว่าเสริมเติมแต่งรถมานิดนึงอ่าอ่านิดนึงนะครับผม
อ่านิดนึงครับนิดนึง เดิมๆครับ
ก็หลายคนนะครับจะสงสัยนะครับว่าผม belleiki เนี่ยโอ้โหช่องตั้งใหญ่โตเนี่ยจะมารีวิวทำไมรถเดิมๆวะเนี่ยอ่ะนี่ทุกคนดูเดิมจริงๆนะครับ ว่ามันมีอะไรดีแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเค้นแล้วบอกทุกคนนะครับว่าคันนี้มันมีอะไรดีนะครับผมโอเคสวัสดีน้องเอิร์ธอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องเอิร์ธ
ครับ
เป็นไงมาไงบ้างหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้พี่ก็ก็หาตังค์อะหาตังค์มาแต่งเรื่อยๆครับตรงนี้ก็ช่วงที่ผมเงียบๆไปครับ
อ๋อ ครับ อืมไปหาตังค์หาตังค์หรือเที่ยว
เรื่อยๆ ครับ สองอย่างครับ
แหมเห็นลงผับไม่พักเลยนะเนี่ย
สองอย่างครับสองอย่าง
อ๋อสองอย่างนะก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ relax ตัวเองไปด้วยเนาะโอ้ก็ถือว่าโตขึ้นแล้วนะครับเริ่มเลี้ยงดูตัวเองแล้วนะตอนนี้เรียนจบยังครับน้องเอิร์ธ
ครับ เรียนจบแล้วครับปวชสามครับ
ว้าวเรียนจบแล้วด้วยนี่เป็นงานเป็นงานเป็นงานต้องยินดีส่งเสริมนะครับกับน้องๆนะฮะ
ครับ
รักสายซิ่งก็จริงแต่การเรียนก็ไม่ได้ทิ้งนะครับผมโอเคน้องเอิร์ธคันนี้โอ้โหอยู่กับเรามาเนิ่นนานเนี่ยตอนนี้แต่งอะไรเพิ่มไปบ้างครับตอนนี้
ครับ ก็มีไล่น็อตเปลี่ยนอาร์ม
อ๋อไล่น็อตนี่หรอ
จาน ครับ
เออเย้ทุกจุดเลยปะเนี่ย
เกือบเกือบทุกจุดครับ
ว้าวโอ้ก็ทุกจุดเลยนะนี่ นี่นะ
ยังไม่ได้ไล่เกี่ยวกับไอ้พวกเครื่องครับ
โอ้เฮ้ยไอจุดเล็กๆนี่ก็มี
ครับผมซื้อมาเป็นชุดครับ
อืมแพงไหมน้องเอิร์ธ
ชุดหนึ่งก็มาสามร้อยครับ
อืมเป็นน็อตแบบเลสธรรมดาทั่วไป
ครับของเนี้ย้ไอ้ของ
โอ หาหาซื้อได้ตามตลาดเลยใช่ไหมอืม
ครับไม่เหมือนตามร้านของของแต่งทั่วไปครับ
ของแต่งร้านแต่งทั่วไปเลยก็มี
ครับของเฮสกูครับ
อ๋อของอ๋อก็ของดีนะ
ครับ
อ๋อก็ไม่ได้แบบตลาดแบบต่ำๆนะก็ของเฮงสกูยังมียี่ห้ออยู่นะ
อ่าใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีเป็นสายถักสวิต
อ๋อนี่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ
ไอ้นี้ตั้งแต่ตั้งแต่ติดรถแรกๆเลยครับเพื่อนสปอนเซอร์ให้
อ๋อ อ๋อเพื่อนสปอนเซอร์ออกออกชื่อไหมออกชื่อไหมน้องอะไร
ชื่อบาสครับ
น้องบาสเนาะ
ครับ
โอเคนะอันนี้เส้นเท่าไหร่ได้ครับ
เส้นเจ็ดร้อยแปดครับ
เจ็ดร้อยแปดนะครับผม
เป็นสายแท้ครับ
อืมโอ้สายแท้เลยเหรอ
ครับ
อืมก็ดีนะครับดีดี
เจ็ดร้อย
ละไล่น็อตไหนอีกครับอ๋อนี่นี่ตะกร้าตะกร้าก่อน
แล้วก็ แล้วก็ เอ่อตะกร้า
อันนี้น็อตตัวเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ไอ้นี้ซื้อมาเป็นชุดครับของเฮสกูเหมือนกันร้อยร้อยหกสิบครับ
กี่ตัวสามตัว
ครับ
อ๋อสามตัวนะครับร้อยหกสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยไม่ไม่ไม่ถูกนะก็ถือว่ายังมีราคาอยู่นะ
ครับ ครับแล้วก็เบิกตะกร้าใหม่เพราะตะกร้าอันเก่ามันขาดไปแล้ว
ร้อยหกสิบ เพราะอะไรครับ
ยกล้ออะไร <laughs>
ตอนไหนเนี่ยน้องเอิร์ธอันนี้อันนี้
นานแล้วนะมันมันสะสมไปเรื่อยฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไอไอไอตะกร้าเนี่ยที่ขาดเนี่ยหลังจากที่รีวิวไปรอบก่อนหรือว่ายังไง
ไอหลังจากที่รีวิวไปรอบก่อน
อู้ล้มอีกรอบแล้วเหรอเป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอันนั้น
นั่นแหละ ก็ ความห้าวส่วนตัวเหมือนเดิม
มันเป็นยังไงล้มเพราะอะไรอะพูดมาง่ายๆเลย
คือจังหวะยกอะ รถอะคลัตช์อะมันลื่นอยู่แล้ว
ครับ
พอถึงองศาได้ปุ๊บผมก็พยายามเลี้ยงไปเรื่อยแล้วคลัตช์มันจับพอดีก็
ครับ อ๋อไปเลย
ไปเลยหน้าแล้ว
ความเร็วความเร็วเท่าไหร่ตอนนั้น
สี่หกสิบเองหกสิบหกสิบหน้าไมค์คันนี้นะแต่ว่าที่ความเร็วจริงๆอะ
หกสิบอ๋อ
อยู่ประมาณ
นั่นทำไมคันนี้แข็งนะ
หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ
หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบในรถธรรมดาทั่วไปเนาะ
ครับ
แล้วตอนนั้นแผลมียังไงบ้างฮะ
ไม่มีเลย
เฮ้ยรอดได้ไงวะหกเจ็ดสิบเนี่ยนะ
ตอนนั้นคือผมใส่เป็นกางเกงยีนรองเท้า
อ๋ออ่านี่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 ฟังทีเด็ด
แล้วก็มีหมวกกันน็อกใส่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตคลุมปิดทั้งตัวเลยครับมันก็เลยไม่มีแผลอะไร
อ๋อ
มีแค่แบบตรงที่ตามมือตรงนี้นิดนึง
นิดเดียว
ครับเพราะตอนนั้นไม่ได้ใส่ถุงมือ
ยกล้อล้มความเร็วหกสิบ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ไม่มีแผลเลยมีแผลตรงมือนิดเดียว
ครับเพื่อเหมือนกับหนังเปิดเหมือนกับถูนิดเดียว
ทั่วไป
ครับ
อ๋อเอ้ยเจ๋งว่ะอ่ะแล้วมีอะไรอีกครับน็อตข้างล่างนี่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 
มีเป็นน็อตจานครับนี้เพื่อนให้มาครับ แล้วแกล้อแกล้อของไอ
อืม เฮงสกูไหม
ของหน่วยครับ
อ๋อเหรอ
ของหน่วยไอ้นี้สองร้อยครับ
อืมใช้ได้นะราคาใช้ได้เลย
ครับ เป็นเป็นหัวเฟืองครับสองร้อย
ครับอืมแล้วมีอะไรอีกครับ
มีเป็น ไออาร์มครับ
เฮ้ยอาใหม่เหรอ
อาร์ม ดี เค ที ครับ
ว้าว
แต่ว่าไปเทคนิควันนี้โดนเซิงเลย
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
เขาหมั่นไส้
เอาดี
จริงครับหมั่นไส้ส่วนตัวครับ
อ๋อ
แต่ผมไม่รู้นะเป็นใครอ่ะแต่ว่าฝากไว้ด้วยครับ
อ๋อ
รอยแผลนี้
รอยแผลนี้ฝากไว้ด้วยใช่ไหม
ครับใส่ได้วันเดียวเจ็บ
วันเดียวเขามาขูดเลยเพราะอะไรครับ
ไม่นี่ผมไม่ทราบเหมือนกันผมทำอะไรเขาไว้เหมือนกัน
อ๋อแต่อโหสิกรรมให้ไหม
ครับ
อโหสิกรรมให้เนาะ
โชคดีครับ
โชคดีโชคดี
ครับ
โอ้ยคนโดนทำแม่งอโหสิกรรมให้บอกโชคดีโอ้คนแบบนี้แม่งของจริงว่ะผมบอกเลย
ไอ
โอ้สุดจัด
ตัว อาร์ม ดี เค ที ตัวใหม่พันร้อยครับ
พันร้อยวันเดียวปุ๊บโดนขูดเลย
ครับ ใช่แล้วก็แกนล้อหลัง
โอ้ ครับ
ของเหมือนเหมือนของล้อหน้าเลยครับ
ครับ
ไอ้นี้อยู่ราคาสองร้อยยี่สิบครับ
ครับ อืมสองร้อยยี่สิบ
โช้คโช้คเดิมหัวโหลด หัวโหลดนี่ผมซื้อ
ก่อนหน้านี้เป็นหูโหลดไหม
หัวโหลดมาตั้งนานแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้พวกผมผมซื้อต่อจากเพื่อนมาหกสิบ
โอ้ยเอาดีโอ้แต่ใช้ได้มาจนถึงปัจจุบันเลยนะ
หกสิบหกสิบเอง เออของผมใส่มาจะสองปีแล้ว
อ่าโอ้สุดว่ะอันนี้โหลดกี่นิ้วครับ
โหลโหลหน้าหนึ่งนิ้วแล้วโช้คเดิมหัวโหลดครับ
อ่าเดี๋ยวขอขอหูโหลดลองดูทรงนะผมจะให้ดูทรงก่อน อืมตัวหกสิบบาทนะหูโหลดนะ สภาพนี้แต่ที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูเนี่ย ผมเอาจริงๆอ่ะภายนอกผมไม่ได้ดูหรอก <laughs> ถ้าพูดกันตรงๆนะภายนอกมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ปั๊มปกติทั่วไปโช้คกับโช้คเดิมเปลี่ยนก็ไม่ได้เปลี่ยนทีนะครับโซ่ก็ยังเป็นแบบสไตล์แบบเดิมๆรถใช้งานในเมืองแบบเดิมๆแต่ทุกคนครับขอโทษนิดหนึ่ง
รถสเตอร์ใหญ่
คุณลองมองจากสเตอร์ด้านหน้าฮะเหลือบมานิดนึง อีเลื่อมมาก <laughs> มันเลื่อมใสเลยอ่ะ ข้าน้อยเลื่อมใสจริงๆนะเนี่ยโอ้โหเย็ดเคเอ้ยเห็นไหมฮะ มันมีทีเด็ดฮะคันนี้
ครับ
อ่ะบอกหน่อยสเต็ปอะไรตอนนี้
ลูกห้าสิบมิลเต็มระบบครับ
ครับแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็วาล์วยี่หกยี่สอง
อืม
ข้อข้อเดิมเก้าร้อยยี่ห้าแคมแต่งหัวฉีดเรือน
ครับ
ตอนนี้คือครบแล้วครับ
ครบเต็มหมดเต็มระบบเลยใช่ไหม
เต็มระบบครับ
โอ้โห นี่นะฮะ ข้อร้อยยี่สิบห้านะครับเท่ากับชักเท่าไหร่ลองไปถามดู
ไม่ไม่ข้อข้อเดิมครับ แต่เปลี่ยนก้าน
ข้อเดิมแต่เปลี่ยนก้านก้านร้อยยี่สิบห้าอืมโอเค
เปลี่ยนก้านเป็นครับ
ลองไป วัดกันดูนะว่ามันจะเท่ากับชักเท่าไหร่ลองตอบมาในคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับผมแต่อันนี้ผมยังไม่ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าก้านร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันชักเท่าไหร่พอมาใส่ในเวฟร้อยสิบปีสองพันยี่สิบ
เอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะฮะโอเคแต่เรือนตอนนี้เป็นปากเท่าไหร่ครับ
เรือนปากยี่แปดครับ
อ๋อเท่ากับใส่ห้าสามเหมือนของปกติทั่วไปเลยเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่าหัวฉีดจะเบอร์ใหญ่นิดนึง
อืมตอนนี้ใส่หัวฉีดเบอร์อะไรครับ
หกจี ครับ
หก จีอืม
ครับ แต่ว่ามันตอนนี้กล่องมันรวน ผมไม่ได้แมปใหม่ที มันก็เลยออกน้ำมันหนาหน่อย
ครับ อ๋อกล่องมันรวนแต่โดนสวนอาจจะงงใช่ไหม
ครับ
<laughs> ชอบจริงๆฮะสไตล์นี้ก็คือสามารถขับในเมืองได้ปกติทั่วไปเลยใช่ไหมครับน้องเอิร์ธ
ครับไม่ไม่เคยเกมเลยครับ
ไม่เคยเกมเลย
ไม่เคยเกม เข้าด่านทุกด่านรอบหมด
รอขอฟังเสียงท่อหน่อยได้ไหมไอ้รถก้านร้อยยี่สิบห้าขนาดเนี้ยลูกห้าสิบมิลใช่ไหม
ครับ
จากเดิมสี่สิบเจ็ดเนาะเพิ่มมาเป็นห้าสิบมิลเดี๋ยวมาลองดูเสียงไม่ต้องเบิ้ลนะ
ครับ
อ๋อรู้ละทำไมมันผ่าน มันเบามากเลยอะดูดิแต่ไม่ต้องเบิ้ลนะ
ในนี้ผมหานี่ท่อของก็ต้อยครับ
โกต้อย
ครับ
ที่ไหนฮะบอกได้ไหม
อยู่อยู่ฝั่งโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ครับ
อ๋อคือเป็นในสุราษฎร์เลยใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยนี่เบามากเลยนะ
ให้ผมบอกเขาว่าเออขอแบบผ่าผ่าผ่าเปิดตะแกรงขอแบบเสียงแบบแน่นๆเงียบๆหน่อย
เงียบๆอืม ถึงว่าแหละพี่จ่าเขาไม่ยุ่ง
ครับ
นะครับโอเคเอาปิดได้เลย
ครับ
อันนี้เราไม่ต้องเบิ้ลนะพอดีอยู่ในกลางตลาดนะครับผม
ใช่ ครับ
เออก็เจ๋งดีนะดูอันนี้ล้อแม็กยางนี่ได้ลดขนาดลงมาบ้างไหมน้องเอิร์ธ
ยางหลังรถมาเบอร์หนึ่งครับ เป็นเจ็ดสิบครับ ถ้าเป็นแปดสิบมันจะขูดใต้นี้
อืม เอารอ
ครับ ตอนนี้ก็ทะลุไปแล้ว
เห็นว่าคันนี้นี่สเต็ปนี้เนี่ยในในรถคันนี้สามารถยกล้อได้ยันเกียร์สามเกียร์สี่เลยอันนี้เรื่องจริงไหมฮะ
อ่าเกียร์สามได้แต่เกียร์สี่ยกอ่ะไม่ยกได้ไม่ยกได้แต่ยากหน่อย
แต่ยากแต่แต่ยกขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับโอ
ครับ ขึ้นครับ
้ นี่คือสเต็ปห้าสิบมิลก้านร้อยยี่สิบห้าเองนะ
ครับ
ยังไม่ใช่แบบพวกห้าเก้าชักห้าหกชักห้านะ
แล้วไปไม่ได้บีบ
ไม่ได้บีบด้วยเป็นรถดันโลที่สามารถใช้ได้ห้าสิบโลเลย
ไม่ได้บีบ ครับ เป็นลูกลูกเดิม standard ของคิคคาบู
อ๋อคือเป็นลูก standard ไม่ได้หัวนูนไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แต่เป็นขนาดห้าสิบมิล
อืมก็คือเอาไว้รถใช้งานแหละ
ครับ
โอ้โหเฟี้ยวจริง
คือถ้าทางในเครื่องเป็นของแต่งก็มีแค่ cam อย่างเดียว cam กับสปริงบอล
อ
ส่วนที่เหลือืเป็นของแบบ
ม ของเดิมเหมือนเหมือนของ
ของเดิมติดรถ
standard
ครับ
เหมือนแบบแค่ up ซีซีให้มันเยอะขึ้นแต่ว่าเรายังยืนพื้น
ครับ
standard เพื่อให้มันเป็นรถใช้งาน
มัน ใช่ครับ
แต่แปลก รถยกล้อเฟี้ยวมาก คันนี้ยกเกียร์สามเกียร์สี่ได้
ใช่ครับ
ใครไม่เชื่อเนี่ยลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องของเบลอีกือภาษาอังกฤษหรือเบลอีกือภาษาไทยนะครับ ลองไปหาดูนะครับ จะมีช็อตน้องเอิร์ธยกเกียร์สามเกียร์สี่นะ มีนะ
มีครับ
ไม่ใช่ว่ายกเกียร์หนึ่งเกียร์สองคือเกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่ไม่ต้องยกเนาะ ยกยกแบบจะง่าย
ครับ
<laughs> มันต้องมายกเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับ
นี่ครับเกียร์สองครับเกียร์สองที่มาความแรง
คันนี้ <laughs> อันนี้คือเกียร์สอง
เกียร์ต่อสองสองเข้าสามครับ
อ๋อสองเข้าสามอืมง่ายไหม
คือไม่เคยหงายครับถ้าต่อ
อืม
คันนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าเยอะแบบแผลงๆก็หงาย
อ๋อเหรอแต่ก็ไม่หงาย
ครับ
อันนี้ล้มไม่กี่รอบนะคันนี้
สองรอบครับ
สองรอบแล้ว
สองรอบเอง
รวมรอบล่าสุดเนาะ
ครับ
อืม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ รถน้องเอิร์ธนะ แม่งหมกจริง
ผม
โอ้โห โคตรหมกอ่ะ ยังไงก็
มีไม่กี่ ที่ที่รู้ว่าผมทำอะไรบ้างมีไม่กี่คน
ครับ ใช่ไหม แต่อันนี้ก็ถือว่าเปิด
ครับ
เปิดเลยเนาะ เผื่อ เผื่อแบบว่าแบบเพื่อนๆสนใจอยากจะได้สเต็ปแบบนี้เอาไว้ใช้งาน เพราะว่าอันนี้ก็สามารถส่งเรียนจนจบเลยใช่ไหมคันนี้
ครับ
ใช่ไหม อืม
ไอ้นี่ผมมาจะเกือบสองเกือบปีปีกับสองปีแล้วครับ
เกือบสองปีก็ตั้งแต่ปีปีสองไหม ปีสามแล้วก็เรียนจบ
อ่าใช่ครับ
โอ้ ก็ยังไม่พังเลยนะ ถึงจนถึงทุกวันนี้
แต่มีปัญหาชุดฝานี่ต้องไปแก้หน่อย
นิดเดียว นิดเดียวแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่
นิดเดียว ครับ
ว้าว นี่นะครับ สเต็ปนี้ทนทนยาวๆ ไปแว้นก็ยังได้ สเตอร์เดิมไหมตอนที่ไปแว้น
สเตอร์สิบสี่สิบสี่สามสองสเตอร์เบอร์นี้เลยครับ
เป็นสเตอร์โลไหม ก็คือสเตอร์ที่ดัน low เลย
ครับ
ที่ยกล้อเกียร์สามเกียร์สี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่คือสเตอร์รถ low นะครับ ที่ยกล้อเกียร์สามเกียร์สี่นะ
ทำไมเขาว่าเอ๊ะ
ครับ
รถสเต็ปขนาดนี้ทำไมใส่สเตอร์เบอร์นี้เพราะผมหนักหนักประมาณเกือบเก้าสิบโล
อ่า อ่าอ่า
แล้วทรงก็ดีครับคนคนดู
อ่าครับใช่ใช่ใช่
แล้วกันครับ
นี่ อ๋อ อันนี้ อันนี้ตอบเผื่อคนสงสัยว่าทำไมใส่สเตอร์ใหญ่จัง
ใช่ อ่าใช่ครับ
อืม
มันอยู่ต้อง
น้ำหนักคน
พอคนอ่าใช่ไล่ไล่ตามรถและตามน้ำหนักคน
น้ำหนักคนใช่ เพราะว่าคันนี้ไม่ได้บีบนะครับ ถ้าบีบก็คือสเตอร์นี้ยืนไม่ได้แน่นอน
ใช่
เพราะว่าอันนี้สเตอร์ใหญ่ แต่อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถไม่ได้บีบนะครับ เป็นรถแบบว่าใช้งานจริงๆ สเตอร์ก็อาจจะประมาณนี้ แต่ทุกคนลองคิดกลับกันนะ สเตอร์ขนาดนี้แต่ขี่ดัน low ไปบ้านจากสุราษฎร์บ้านในไปบ้านจากสุราษฎร์บ้านในสองปีนะ ไม่พังนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าใส่สเตอร์ตึงตลอดเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันเข้ากับน้ำหนักของน้องเขานะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะ
ครับ
โอเคนะครับ ยังไงก็ขอบคุณน้องเอิร์ธมากๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรถน้องเอิร์ธนะครับ นี่เวฟดำนะฮะ มีชื่อไหมเนี่ยคันนี้
น้องไข่ดำ
น้องไข่ดาว <laughs> เหมือนเจ้าของเลยไหมโอเค โทษทีครับ บ๊ายบาย